สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่31ธันวาคมคศ2023จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้ซึ่งเป็นนัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2567 ที่จะใกล้มาถึงเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มนับถอยหลังเขาดาวกันได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ศึกมวยไทย7สีจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับจนถึง 4 โมงครึ่งนะครับ2ชั่วโมงเต็มช่อง7สียิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่1มวยไทย7สีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่23สาย A นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับแต่ถ้าว่าเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปทำการฟิตซ้อมที่จังหวัดลำพูนนะครับอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มอยู่กับอาจารย์สงบพุทธพฤกษ์นะครับวันนี้เจอกันทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนหรือวอสุขสันต์นะครับเป็นนักชกจากอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่ทว่าทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอสุขสันต์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็มีเสี่ยโชติบางแสนนะครับให้การสนับสนุนเต็มที่แล้วก็เต็มถังนะครับวันนี้112ปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านจากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับชั่งน้ำหนักได้112ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับชั่งน้ำหนักได้112ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับอาวุธหนักแรงเข่าในเหนียวแน่นยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับ ไฟล่าสุดนะครับมวยรอบปูนเสือ รอบแรกนะครับที่ผ่านมาแพ้คะแนนให้กับทางด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองเมื่อที่26พฤศจิกายน2566ที่ช่อง7สีนะครับ นี่ก็คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านจากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านจากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับก็เป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับอาวุธเยอะแล้วก็เป็นมวยที่ท่าทรหดสูงครับแต่ถ้าว่าเป็นมวยขวาถนัดขวานะครับฟอร์มหลังนี้ในเมืองกรุงยังไม่มีนะครับนี่คือ สไตล์การชกของด้านจากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้ ซึ่งเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 สาย A นะครับ ผมออกไปที่ทางด้าน โชคพิชิตโชติบางแสนนะครับ วันนี้ให้ไป 5 ดาวนะครับ น่าจะเก็บชัยชนะไปครอง ครับ ไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 สาย A อีก 1 คู่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง หรือโด่งดังเพชรประกายจันทร์หรือสอพวงทอง นักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่ถ้าว่าทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย ลูกเจ้าแม่ไทรทองที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่กับซอจิ้วครับลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ วันนี้เจอกับทางด้าน เพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่าง นักชกจากอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ 112 ปอนด์คือตัวแปรนะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองชั่งน้ำหนักได้ 112 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างนะครับชั่งน้ำหนักได้ 112 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือ แต่ถ้าว่าความเก่าเก๋าเกมเป็นรองความหนักเป็นรองธาตุทรหดเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ ก็ไปแพ้คะแนนไม้เรียวท่าแซะยาสัตว์มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้าน ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ เป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าแหลม แทงเจ็บปั้มตี ขวางหน้าโยนแทงบูดุดันครับ เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธเดินติดๆไปให้ไวไปให้เร็ว วันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ ฟอร์มล่าสุดก็ไปชนะคะแนนโชคพิชิต โชติบางแสนเมื่อที่ 26 พฤศจิกายน 266 ที่ช่อง7สีนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้าน ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ ให้ไปอีก 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ เป็นการรีแมตช์ไฟต์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากเสมอกันมาในไฟต์ที่ผ่านมานะครับ ที่ช่อง7สี วันนี้เจอกันใหม่ในพิกัด 119 ปอนด์นะครับเป็นการชกกันระหว่างทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับหรือประตักมงคลลักกี้บันเทิงหรือปากบางขาข้าวหรือซินบีมวยไทยนะครับเป็นนักชกจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับอยู่กับป๋าชุนเกียรติเพชรแล้วก็น้องเดียเกียรติเพชรนะครับวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะครับพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์หรือสอเทียนโพหรือสอภูมิพัฒน์นะครับนักชกจากอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์นะครับอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่กับสารวัตรสมพรภูมิพัฒน์นะครับวันนี้119 ปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิงชั่งน้ำหนักได้ 119.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ชั่งน้ำหนักได้119 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์นะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงขวางหน้าดันแทงเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์นะครับไฟล่าสุดก็เสมอกันกับทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิงเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ที่ช่อง7สี ครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิงกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันไปปลายยืนระยะมั่นคงผิวเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับฟอร์มล่าสุดก็ไปเสมอกันกับทางด้านพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ที่ช่อง7สีครับเจอกันอีกครั้งในวันนี้ใครจะเป็นหมู่หรือจ่านะครับแต่ถ้าว่า ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับวันนี้ออกไปที่ทางด้านมวยเจ้าบ้านนะครับผมออกไปที่ทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับผมมองว่าไวกว่าผิวกว่าวันนี้ เตรียมตัวมาดีครับน่าจะเฉือนเข้าวินไปแบบสนุกนะครับคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิง จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับสายเกียรติเพชรปะทะสายเพชรยินดีนะครับในพิกัด126 ปอนด์นะครับระหว่างชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหรือพยัคฆ์เกาะไซหรือเชษทุ่งว้าหรือยอดหวายปอเพชรไทยพงศ์นักชกจากจังหวัดสตูลแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมหรือบิวเจซีหรือมรัชภัฏสุรินทร์หรือโรงเรียนนาดีวิทยาหรือยอดมวยพลรัตน์หรือหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยมรัชภัฏสุรินทร์นะครับวันนี้126 ปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชั่งน้ำหนักได้ 126.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับชั่งน้ำหนักได้126 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สี ครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงขวางหน้าดันแทงเข่ายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนราชเดชสอเพชรจำรัดเมื่อที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ที่ท่อน้ำไทยนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับเป็นมวยเข่านะครับเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าขวาคอยัดไส้โยนแทงขยันเหลี่ยมบิดดีหักเทดีครับมีศอกสวนไปต้องบอกว่าใครยืนระยะมั่นคงคนนั้นน่าจะเฉือนเข้าวินนะครับต่างคนต่างมาแจ้งเกิดนะครับในวันนี้ครับในพิกัด126 ปอนด์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ ฟอร์มหลังก็ไปชนะน็อก ดาบดำปตท.ทองทวีในยกที่1นะครับเมื่อวันที่15 ธันวาคม 2566 ที่วันแชมเปี้ยนชิพนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ นี่ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับคู่เอกในวันนี้สำหรับคู่ที่4ผมออกไปที่ทางด้าน เพชรไทยแลนด์ออกกิจเกษมนะครับคู่เอกในวันนี้ผมมองว่าอาวุธหลากหลายเหลี่ยมเชิงดีไวกว่าครับเหลี่ยมตัวดีวันนี้น่าจะเฉือนเข้าวินได้นะครับคู่ที่4ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับ ให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่าน รวยรวยเฮงเฮงนะครับเริ่มปีพศใหม่ 2567 ก็ขออำนวยอวยพรให้มีแต่ความโชคดีครับ สมปรารถนา นึกสิ่งใดหวังสิ่งใด ก็ขอให้ไปถึงฝั่งฝันครับ ไปถึงเป้าหมายครับ ทำตัวให้มีประโยชน์ต่อสังคมครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ